สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 67 นะครับ วันนี้คนเกษตรก็จะมาตามดูทุเรียนต้นนี้ต่อนะครับ เป็นทุเรียนที่คิดว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับ ช่วงนี้นะครับ เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ก็อีก 2 เดือนจะครบ 4 ปี ผมก็ได้ทำคลิปนำเสนอให้กับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ คลิปก่อนเกี่ยวกับการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่านะครับ จะเล่าก่อนที่จะมีอาการนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเขาจะมีใบปกตินะครับ ซึ่งเป็นใบแก่ที่อยู่มานานนะครับ มีใบแก่ปกติที่ต้น มันก็จะมีอาการของซันเบิร์นบ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับที่ผ่านมานะครับ อันนั้นก็ปกตินะครับ ต่อมานะครับ ต่อมามันก็จะมียอดอ่อนนะครับ มียอดอ่อนที่แทงออกมาก็คือเต็มต้นนะครับ เต็มต้นเลย ต่อมานะครับ ใบแก่ที่อยู่ที่ต้นเนี่ยมันก็จะร่วงหล่นนะครับ ทีแรกผมก็ไม่คิดอะไร เนื่องจากว่ามันน่าจะเป็นใบแก่นะครับ ต่อมานะครับ ใบอ่อนเริ่มกลาง เริ่มกลางแล้วก็เป็นใบดาบนะครับ ใบแก่ก็จะทยอยร่วงหล่นอย่างรวดเร็วนะครับ อันนั้นก็คือน่าจะผิดสังเกตแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ยอดอ่อนที่เป็นใบดาบเล็กๆนะครับ มันก็จะร่วงหล่นเหมือนกันนะครับ มันก็จะทยอยร่วงหล่น อันนั้นก็ยิ่งหนักเข้าไปนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ อาการนี้นะครับ อาการนี้นะครับที่เป็นใบแก่ร่วงหล่นอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ผมคิดว่าใบอ่อนที่ออกมาใหม่ มันจะไปดึงอาหารจากใบแก่นะครับ ใบเดิม ดึงอาหาร เนื่องจากลำต้นนะครับ ลำต้นน่าจะนำอาหารขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ดีนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงอาจจะมีปัญหานะครับ อันนั้นคือผมคิดนะครับ ทำให้ใบแก่มันร่วง เพราะว่าใบอ่อนมันดึงอาหารขึ้นไปนะครับ ผมก็มาแก้ไข มาหาสาเหตุ โดยการรื้อโคกนะครับรื้อโคกก็คือถอนหญ้า ทำความสะอาดที่โคก หลังจากนั้นก็ใช้ฟางข้าวคลุมให้ ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาราดรดให้นะครับ ทำความสะอาดโคกใหม่นะครับ มันก็จะ มีมดด้วยนะครับมีมดแดงนะครับมดแดงเยอะเลยนะครับที่ขอบโคกตรงนู้นนะครับ ผมก็ได้ใช้ ผงไซเพอร์เมทริน ไล่ออกไปนะครับ มีทั้งมดแดงมดดำด้วยนะครับ มันอาจจะมีหญ้านะครับหญ้าที่เยอะเกินไปนะครับ ปัญหาตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่า ระบบรากนะครับมันอาจจะมีปัญหาก็คือ การไว้หญ้าที่เยอะเกินไปนะครับหญ้าหนาเกินไป รากหญ้านะครับรากหญ้ามันจะไป อมรากทุเรียนเอาไว้นะครับตามที่ผมถอนดูนะครับ รากหญ้านะครับมันจะไปอม ถึงแม้ว่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะให้น้ำนะครับให้น้ำ รากหญ้ามันจะเก็บความชุ่มนะครับมันจะอมรากทุเรียนเอาไว้ ผมจะสังเกตเห็นว่ารากทุเรียนมันจะมีอาการดำนะครับรากฝอยนะครับ มันมีดำแล้วก็มีเปื่อยด้วยนะครับ บางส่วนนะครับบางส่วน ตรงนั้นนะครับ มันน่าจะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้แก้ไขไปนะครับแก้ไขไปแล้ว ต่อมานะครับก็มาดูที่ลำต้นนะครับมาดูที่ลำต้น ก็มี น้ำนะครับน้ำมัน ซึ่งผมได้ใช้มีดนะครับใช้มีดแทงที่ลำต้น เนื่องจากลำต้นเนี่ยมันจะมีคราบนะครับคราบน้ำ ซึ่งผมก็คิดว่า มันไม่ได้เป็นไฟท็อปนะครับเพราะว่าใช้เล็บเนี่ยจิ้มดู ลำต้นมันจะแข็งนะครับแข็งดี ก็คือเป็นปกติ ต่อมาผมก็สงสัยผมก็ใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าไปนะครับประมาณครึ่งนิ้ว น้ำมันก็พุ่งออกมานะครับ ผมก็เลยมาเปิดแผลฝั่งโน้นนะครับ เปิดแผล ในต้นมันจะกลวงนะครับมันจะกลวงมันจะเป็นสีดำนะครับมันจะเป็น เนื้อไม้มันจะดำ ผมคิดว่ามันเป็นไฟท็อปนะครับ น่าจะเป็นไฟท็อป ส่วนตรงนี้นะครับ ตามที่ผมสังเกตนะครับ ตามที่ผมสังเกต ทุเรียนต้นนี้นะครับ ไม่เป็นไฟท็อปก็เป็นฟิวซาเรียมนะครับ ก็คือเชื้อราไฟท็อปฟิวซาเรียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเช้าผมเดินมาดูผมจะเห็น ข้างบนนะครับ มันจะมีน้ำออกนะครับน้ำจะซึม ผมก็ได้ใช้เล็บแกะดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชม ที่ได้ เข้ามารับชมนะครับคลิปก่อน แล้วก็ได้ เสนอแนะนะครับเสนอแนะ ความรู้นะครับในวิธีการแก้ไขนะครับ ผมเองก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ ดูกันไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิ่งโน้นก่อนนะครับ กิ่งโน้นก่อน ที่ผมมาแจะดูนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นช้ำๆนะครับแล้วผมใช้เล็บแจะดู นี่ครับ เนี่ยกิ่งนะครับกิ่งเริ่ม นี่ครับเสียนะครับเสียแล้วนะครับนี่ ท่อน้ำเลี้ยงนะครับโดนทำลายหมดแล้ว ไม่สามารถลำเลียง อาหารขึ้นสู่ใบได้นะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีพายุฤดูร้อนมานะครับ ใบอ่อนพวกนี้ก็โดนตีนะครับโดนลมตีนะครับ ลมมาซ้ำนี่ครับร่วงหล่นแล้วครับนี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ผมใช้มีดปลายแหลมนะครับแทงเข้าไปมันจะมีน้ำมันจะเป็นคราบเหมือนกับท่อน้ำเลี้ยงแตก แต่ที่เวลาเราจิกดูเนี่ยมันแข็งนะครับเนื้อไม้มันแข็งมันไม่ได้ยุบเข้าไปนะครับ ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไร ก็มา ใช้มีดแทงเข้าไป ประมาณครึ่งนิ้วน้ำพุ่งออกมาน้ำไหลนะครับ ข้างในมันจะกลวงนะครับมันจะกลวงมันจะดำนะครับ ก็ได้ปาดแผลแล้วก็ทำความสะอาดให้ แล้วก็ใส่ยานะครับ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนี่มันจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าเราจิกเข้าไปนี่ครับเนื้อไม้มันจะยุบนะครับนี่ครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่อาการ เชื้อรานะครับเชื้อราเข้า เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับขึ้นไปดูที่ผมสังเกตเห็นเมื่อเช้านะครับ ดูใบนะครับดูใบนิดหนึ่ง นี่ครับ ใบเป็นแบบนี้นะครับ ใบมันจะห่อเหมือนเรือนะครับเหมือนเรือ เป็นใบที่กรอบใบที่บาง นะครับ ใบที่ ไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์ ถ้ามันเป็นใบแบบนี้นะครับนี่มันก็พอจะชื่นใจขึ้นมานะครับนี่ครับ แต่เขาไม่เป็นแบบนี้นะครับส่วนมากมันจะกรอบนะครับมันจะกรอบ ดูที่โคนต้น นะครับ ขึ้นไปดูนะครับขึ้นไปดูตรงที่ผมสังเกตเมื่อเช้านะครับ ขึ้น นี่ นี่ครับ เดี๋ยว มันมีมีดด้วยนะครับ เดี๋ยววางมีดผมจะใช้มีดมาขูดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ตามที่ผมจิกดูนะครับ ตามลำต้นเนี่ยตรงนี้มันจะมีเป็นช้ำๆนะครับเป็นช้ำๆเนี่ยขูดดูนะครับ เนี่ย โดนทำลายไปแล้วนะครับเนี่ย ลำต้น ครับโดนทำลายไปแล้ว เนี่ยข้างบนนะครับข้างบนอีกที่หนึ่ง ชัดไหมครับ ชัดไหม นี่ครับ เนี่ย เจาะให้ดูนะครับ นี่ครับซูมเข้าดู ซูมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดนะครับใช้มีดดูนะครับนี่ ใช้มีดปาดเข้าไปนะครับ มันอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ นี่ครับ มันเน่าแล้วนะครับมันเน่าแล้วนี่ครับ ลำต้นนะครับ ครับแทงเข้าไปเดี๋ยวนะครับ อาจจะไม่กล้องอาจจะสั่น นี่ครับ นี่เปิดแผลให้ดูนะครับ นี่ครับ เชื้อรามันจะทำลายนะครับ เนี่ย ท่อน้ำเลี้ยงโดนทำลายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มีดมาปาดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับปาดดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้า นี่ครับเนี่ยมีน้ำนะครับเนี่ยน้ำมันออกมาเลยนะครับ ลูกแกะ เนี่ยจุดอื่นนะครับจุดอื่นที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ครับ ข้างบนก็ใช่นะครับจุดนี้นะครับเล็กๆนี่ครับ มันจะเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าผมมาเปิดตรงนี้นะครับมาเปิดตรงนี้แล้วนะครับ เปิดดูนะครับมันจะเป็นอย่างไร ส่วนตรงนี้ผมก็จะมาเปิดดูเหมือนกันนะครับเนี่ยเปิดดู ถ้ามันกินเข้าไปลึกนะครับ ผมคิดว่าผมจะตัดตรงนี้นะครับตัดลำต้นนะครับตัดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะ ผมคิดว่าผมจะตัดตรงนี้เลยนะครับ คือตอนนี้นะครับ โอกาสที่จะรอดนะครับผมคิดว่า น้อยมากนะครับน้อยมาก โอกาสที่จะฟื้นนะครับ มีโอกาสที่น้อยนะครับ นี่ใบนะครับ ต่อไปใบพวกนี้มันจะร่วงหล่นนะครับ มันจะร่วงหล่น ทยอยร่วงนะครับ พอทยอยร่วงแล้วก็กิ่งมันก็จะแห้งนะครับ มันก็จะแห้งไป ผมก็ได้ตัดกิ่งออกไปแล้วหลายกิ่งนะครับ อย่างนี้ครับ ผมตัดออกนี่นะครับ เนี่ยผมตัดออก ตรงนี้มันก็ตัดไม่ได้นะครับ มันต้องใช้เลื่อย กรรไกรตัดกิ่งมันตัดไม่ได้ มันกิ่งใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ ดูยอด ยอดที่ออกมาใหม่ยอดนี้ดูดีนะครับ ดูสดใสดีนี่ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงเขาจะไม่อยู่นะครับ ถึงจะไม่อยู่ เราก็ไม่เสียใจนะครับ เพราะว่าเราได้ดูแลมา แบบเต็มที่นะครับ ในเรื่องของน้ำนะครับ ในเรื่องของน้ำ น้ำไม่ขาดนะครับ น้ำไม่ขาด แล้วก็ไม่เกินด้วยนะครับ น้ำไม่ขาดไม่เกิน เพราะว่ามีการให้น้ำอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมเช็คดินอยู่สม่ำเสมอ ปัญหาก็ตามที่ผมนำเสนอไปนะครับ ผมก็ดูแล หลายอย่างนะครับ มีต้นไม้หลายอย่าง แล้วก็มีงานทำด้วยนะครับ ผมมีงานประจำทำนะครับ ผมอาจจะไม่มีเวลามาดูแบบ เต็มวันนะครับ ส่วนมากผมก็จะได้ดูช่วง วันหยุดนะครับ วันหยุด วันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ประมาณนี้นะครับ ผมมีงานทำนะครับ หญ้ามันอาจจะ เยอะอาจจะหนาเกินไปนะครับ ปัญหาคือ หญ้ามันเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับ พอหญ้าเยอะแล้วรากหญ้านะครับ ที่มันหนานะครับ มันไปอมรากทุเรียนเอาไว้นะครับ น้ำมันถึงได้ เสด็จช้านะครับ แห้งช้า มันทำให้ก่อปัญหานะครับ เกิดปัญหาในเรื่องของ น่าจะเกี่ยวกับรากฝอยนะครับ รากฝอยที่มันดำนะครับ มันมีส่วนที่เสียนะครับ รากเสียเยอะนะครับ ส่วนรากที่ดีก็มี มันอาจจะมีน้อยนะครับ มีน้อย มันเลยมีทำให้ทุเรียนมีปัญหานะครับ นี่ครับ ปลูกทุเรียนนะครับ มันก็ เป็นธรรมดานะครับ มันก็มี เรียกว่าอะไร มีปลูกได้ปลูกเสียนะครับ มันก็เป็นธรรมดาต้นไม้นะครับ ไม่ว่าแต่ทุเรียนนะครับ ต้นอย่างอื่นก็ มีโอกาส ที่จะตุยได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชม นะครับที่มาเข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ